Baby girl, her name is Paris, wanna take me out to Paris.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนอนของใหม่กันนะคะ
I guess that I could fall for you. The lights and the fame, I don't know your real name, but you're so far away.
วันนี้นะคะใหม่ก็ตั้งใจจะมาเปิดห้องนอนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็บอกพิกัดไปด้วยนะคะ ว่าซื้ออะไรจากที่ไหนราคาเท่าไหร่บอกหมดไม่มีกั๊กเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาเริ่มจากมุมนี้กันก่อนเลยนะคะ มุมข้างเตียงของใหม่นะคะ โคมไฟค่ะ ใหม่ซื้อมาจาก IKEA นะคะ ใหม่ซื้อมาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ใหม่เลือกเป็นสีทองนะคะ เพราะว่าใหม่รู้สึกว่าตัวของเขาอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะแมทกับโทนสีห้องของใหม่เนาะ แล้วก็ใหม่เลือกโคมไฟอันนี้เพราะว่าใหม่เป็นคนที่ไม่ชอบนอนปิดไฟเลยนะคะ ต้องแบบง่วงจริงๆ ใหม่ถึงปิด แล้วเวลาปิดมันก็คือแบบเราแค่ดึงตัวนี้ของเขาลงมาเนี่ยเออ มันก็เปิดปิดง่ายดี เวลาตอนที่แบบเราอยากเปิดเราก็เปิด เราอยากปิดเราก็ปิดเนาะ อันนี้มันก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นขันโตกนะคะ ใหม่เลือกเป็นขันโตก เพราะว่าใหม่รู้สึกว่ามันดูแบบมีความสวยของเขาเองด้วยแบบตัวหวายอะไรเงี้ย ใหม่ก็เลยเลือกตัวนี้มา ใหม่สั่งมาจากร้านใน ไอ จี นะคะ รวมส่งราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะต่อมานะก็จะเป็นแจกันค่ะ แจกันนะคะ ใหม่ซื้อจาก IKEA ค่ะ ราคา ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ทิวลิปนะคะ อันนี้ใหม่สั่งมาจากใน Shopee ราคาไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ บาทนะคะ ประมาณ สิบแปดสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ แต่ว่าใบของเขาอาจจะแบบดัดไม่ได้ แต่ว่าใหม่อยากได้โทนสีที่มันเป็นแบบสีขาว มันจะได้แบบแมทกับผ้าปูที่นอนโคมไฟของใหม่นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นคลิปหนีบรูปโพลารอยด์ของใหม่นะ ใหม่ซื้อมาจากใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ประมาณอยู่ที่ เจ็ดหรือเก้า บาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ปฏิทินอันนี้นะคะ ใหม่สั่งมาจากใน Shopee มันเป็นปฏิทินจิ๋วนะ จริงๆใหม่ก็เอามาแบบให้มันแบบประดับตกแต่งให้มันดูแบบเออแมทกันอะไรเงี้ย ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ ใหม่ซื้อมาจาก IKEA เช่นเดิม ราคา ยี่สิบเก้า บาท เป็นแท่นแบบว่าวางโทรศัพท์มือถือ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ใหม่ซื้อมาหลายอันเลย ก็คือแบบวางทุกจุดของบ้าน นาฬิกาต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าใหม่อะจำราคาไม่ได้ ใหม่ซื้อมานานแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ยาดมนะคะ ของแบรนด์จริตนะ เพื่อนๆลองไปดูกันได้ มันหอมมากๆ และแพ็กเกจจิ้งอะค่ะ ของ ของเขานะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ ลองไปติดตามกันได้ ใหม่ซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือใหม่เป็นคนติดยาดมนะ จะต้องแบบอยู่ใกล้ๆใหม่ตลอดเวลาค่ะ เรามาเริ่มจากมุมที่นอนของใหม่กันเลยนะ ใหม่จะเลือกที่นอนแบบนอนกับพื้นแบบนี้นะ เพราะว่าใหม่ไม่ชอบนอนที่เตียงนะคะ ใหม่เลี้ยงน้องหมาเวลาน้องเขากระโดดขึ้นมานอนกับเราก็จะได้แบบกระโดดขึ้นมาง่ายๆด้วยนะคะ ผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนนะคะ ใหม่ซื้อจาก IKEA นะคะ อันนี้ใหม่ต้องขอโทษจริงๆ ใหม่จำราคาไม่ได้ เพราะว่าใหม่ซื้อตอนที่เขาเซลล์ ผ้าปูน่าจะไม่เกินสองร้อยห้าสิบ ปลอกหมอนน่าจะแบบร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย คือถูกมากๆเลยตอนที่เขาเซลล์นะคะ แล้วก็น้องหมาตัวนี้นะคะ เป็นโกลเด้นตัวใหญ่นะคะ ใหม่ก็ซื้อจาก IKEA ราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้มันน่ารักนะคะ มันแบบมันนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะ เออ ใหม่ก็เลยชอบ ใหม่ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ เป็นพี่ขนของใหม่นั่นเอง ใหม่ก็ซื้อจาก IKEA เหมือนกันนะคะ อันนี้มันดีมากๆเลย คือใหม่เป็นคนขี้ร้อนใช่ไหม ใหม่ไม่ชอบแบบว่า ห่มผ้าหนาๆมาก ไม่ชอบผ้านวมอะไรแบบเนี้ย ใหม่ก็เลยเลือกซื้อเป็นพี่ขนนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ห่มแล้วก็อุ่นแล้วก็นิ่มด้วยมานะคะ ก็เป็นมุมข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งของใหม่นะคะ กรอบรูปใหม่ซื้อจาก IKEA นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็โปสเตอร์นะคะ ใหม่ซื้อจาก Shopee นะคะ อันนี้เดี๋ยวใหม่ทิ้งราคาไว้ให้นะคะ แล้วก็แจกันนะคะ อันนี้เป็นเป็นแจกันพลาสติกนะคะ ใหม่ซื้อจากใน Shopee มันก็มีความแบบเออสีมันแบบดูแบบเขียวพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย ดูน่ารักดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวแตกด้วย เพราะว่าเขาเป็นพลาสติกนะคะ แล้วเวลาตั้งไปมันก็ดูสวยอยู่นะ ถึงมันจะเป็นพลาสติกมันก็เออดูสวยอะไรเงี้ย แล้วก็กรอบรูปนะคะที่ใหม่ติดกับรูปโพลารอยด์ อันนี้ใหม่ซื้อมาจากในร้าน ยี่สิบ บาท ก็คือ ยี่สิบ บาทเลยจริงๆ ถัดมานะคะ เป็นมุมที่นอนของเด็กๆนะคะ มาเริ่มจากเตียงแรกเลยนะคะ เตียงนี้นะคะ ใหม่ซื้อมาจากใน ไอ จี นะคะ ร้านมารีนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน นิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ มันนิ่มมากๆ แบบว่ามันเป็นผ้าแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนกำมะหยี่เหรอ แล้วมันไม่ติดขนเลยอะ มันคือมันข้อดีของเขาคือมันไม่ติดขนน้องเลยนะคะ แล้วก็มันมีความแมทเป็นเตียงไม้อย่างเงี้ย ใหม่ก็เลยชอบมากๆนะ เด็กก็ชอบกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโกลเด้นของน้องนะคะ ของเด็กๆนะคะ ก็คือโกลเด้นตัวน้อยนะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจาก IKEA เหมือนกัน เป็นแม่ลูกกันนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้นะคะ ใหม่ซื้อจากในเดอะมอลล์งามวงวานเนาะ ตรงที่เขาจะมีโซนแบบขายพวกอุปกรณ์น้องหมาราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ด็อบบี้ชอบนอน พอเวลาเขานอนอ่ะ เขาจะยืดยืดตัวสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยมุมถัดมานะคะ อันนี้ใหม่ฝากร้านนิดนึงนะคะ ใหม่ขายพวกเสื้อเชิ้ตเกาหลีนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของใหม่เองนะคะ ใน ไอ จี นะคะ ร้านนะคะ บาย ลาลาลินนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากตัวแขวนเสื้อนี้เลยนะคะ เป็นราวตากผ้านะคะ ใหม่ซื้อจาก IKEA นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ มุมถัดมานะคะ ก็จะเป็นมุมแบบว่าโต๊ะเครื่องแป้งของใหม่ เดี๋ยวใหม่จะไล่ให้ดูนะคะ ว่าแต่ละชั้นนั้นใหม่ใส่อะไรไว้บ้าง มันค่อนข้างสูงเลยนะ เดี๋ยวใหม่จะต้องแบบใช้บันไดปีนให้เพื่อนๆดูกันนะคะ พอเราเปิดตู้มาแล้วนะคะ ชั้นบนสุดใหม่ก็จะวางพวกมอนชิชินะ ใหม่เป็นแบบว่าใหม่กับแฟนใหม่นะคะ ก็จะสะสมมอนชิชิไว้นะคะ แล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็นหมวกนั่นเองนะ หมวกต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ชั้นที่สามนะคะ จะเป็นแบบกระเป๋าทุกๆอย่างเลยนะ อันนี้ใหม่ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ เอาไว้แบบเก็บกระเป๋านะ ก็คือมันเรียบร้อยมากๆเลย เดี๋ยวใหม่ทิ้งราคาไว้ให้นะคะ ถัดมานะ อันนี้จะเป็นมุมที่แบบว่าใหม่ชอบนะคะ ก็คือกล้องใหม่นั่นเอง ใหม่ก็จะวางพวกกล้องต่างๆนะคะ เอาไว้ในนี้ให้ทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้เป็นอัลบั้มที่แบบอยากแนะนำมากๆเลย ใหม่เอาไว้ใส่พวกโพลารอยด์นะ พวกรูปโพลารอยด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ใหม่ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ราคาแค่ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะ น่ารักมากเลย หมายว่าใหม่จะไปซื้ออีกหลายๆสีอะไรเงี้ย เออ มันน่ารักดี ถัดมานะคะ ก็ใหม่ซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกัน เอาไว้แบบว่าเก็บของต่างๆให้มันเป็นระเบียบมันจะได้ดูไม่รกนะคะ แล้วก็มุมลิ้นชักอันนี้นะคะ ก็จะเป็นของแฟนใหม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาก็จะสะสมพวกนาฬิกาสวอทอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไว้ให้เขาเลย สอง สองล็อกนี้ก็คือของนางเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้ก็คือจะรกหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบเก็บของต่างๆทั่วไปจิปาถะเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ ก็เอาไว้ชั้นล่างสุดนะคะ ถัดจากตู้ยาวใบนี้นะคะ ก็จะมาเป็นตู้สามอันนี้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาเปิดให้ดู ตู้นี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นพวกกล่องต่างๆเนาะที่ใหม่ซื้อของไว้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมอนชิชินะ นี่มอนชิของใหม่นะคะ แล้วก็มาตู้นี้ คือ นี่ด้านบนก็จะเป็นคุณแม่ใหม่เองกับใหม่เนาะ แล้วก็ก็จะเป็นมอนชิชิอีกแล้ว คือเยอะมากเลยนะ มีซ่อนไว้อีก นี่ ตัวจิ๋วตัวจิ๋วของใหม่นะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็เป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งของใหม่นะคะ มันเริ่มจากแจกันนะคะ แจกันด้านในนั้นก็คือของ ikea เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทิวลิปอันนี้ทิวลิปค่อนข้างดีนะคะ ใหม่เคยรีวิวไปแล้วเนาะ เพราะว่าใบของเขาสามารถดัดได้แล้วมันแบบเหมือนจริงมากนิ่มมากนะคะ ใหม่สั่งมาจากใน ไอ จี เดี๋ยวใหม่ทิ้งร้านไว้ให้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ใหม่ซื้อมาจากใน ikea เหมือนกัน เพราะว่าเราถึงเราจะมีกระจกบานใหญ่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราจะไม่พอเราก็จะต้องมีกระจกบานเล็กด้วย ซื้อมาจากใน ikea ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นแผ่นรองอันเนี้ยใหม่ก็ซื้อมาจากใน ikea เหมือนกันราคาอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวทิ้งราคาไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โหลแก้วอันเนี้ยแนะนำเลยนะคะ ใหม่สั่งมาจากใน Shopee ราคาแค่แปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะ ใหม่เอาไว้ใส่พวกเครื่องประดับต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบใช้งานทุกวันหรือว่าเราใส่บ่อยๆมันก็จะมาไว้ใส่ไว้ในโหลนี้นะ ก็คือราคาถูกด้วยนะคะ ถัดมานะเป็นกล่องอะคริลิกนะคะ ใหม่ซื้อจากใน Shopee ราคาอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะใส่พวกลิปสติกซื้อมาจากร้านไดโซะค่ะ หกสิบบาทเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็สั่งมาจากใน Shopee นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบบาทมั้ง อันนี้มันเป็นหวาย ก็คือใหม่ชอบอะไรที่มันแบบโทนหวายๆอะไรเงี้ย ไม้ๆมันก็จะดูเข้ากันนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ใหม่เพิ่งแบบตัดสินใจซื้อกันกับแฟนนะคะ ก็คือไดร์เป่าผมของไดสัน อันนี้ใหม่แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันดีจริงๆ มันแห้งเร็วแล้วมันประหยัดเวลาด้วย ก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วเขาก็ให้มาหลายหัวเนาะ อันนี้ใหม่ซื้อแยกมาต่างหากนะคะ อันนี้ใหม่ซื้อจากใน Shopee นะ ปกติในช็อปมันขายประมาณ สามพันห้าร้อย มั้ง ใหม่เลยไปซื้อใน Shopee อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเปล่า เดี๋ยวใหม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ตู้โต๊ะเครื่องแป้งใหม่นะคะ ใหม่ก็ชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าใหม่อ่ะให้ช่างเขาทำแบบว่าซ่อนไฟไว้เวลาเราอยากเปิดปิด เวลามองแต่งหน้าอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบเออปิดเปิดได้อะไรเงี้ย ก็เลยชอบมุมนี้มากๆนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่ใส่เครื่องสำอาง ใส่แว่นตาของใหม่ทั่วไปเลยนะคะ ใหม่ก็จะเอาไว้ในช่องนี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะใหม่พยายามแบบโละไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เดี๋ยวใหม่ต้องลากอันนี้ก่อน <laughs> เพราะมันอยู่ติดกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นมุมแบบ accessory ของใหม่ต่างๆเนาะ เอาไว้ใส่พวกต่างหูสร้อยคอของใหม่เนาะ ก็ไว้ในมุมนี้นะคะ ถัดมาเลยนะคะ อันนี้เป็นชั้นจาก IKEA นะคะ ก็เอาวางพวกเครื่องหนีบผมของต่างๆของใหม่เอาไว้ในนี้ แล้วพอนั่นมันก็แบบซ่อนดันได้อะไรเงี้ย ดันเก็บเข้าไปมันก็จะได้แบบดูมิดชิดดีนะคะ ถัดมาอันนี้เป็นเก้าอี้นะคะ ใหม่ซื้อมาจากร้านใน ไอ จี นะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็แบบคือใหม่ชอบเก้าอี้ตัวนี้มากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ที่แบบใหม่ใฝ่ฝันแบบเก้าอี้ผู้กำกับอะไรเงี้ย แล้วใหม่ก็เอาไปถ่ายรูปเป็นพ็อปถ่ายรูปอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบว่าเออน่ารักดีนะคะ ถัดจากมุมโต๊ะเครื่องแป้งไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องนอนเนาะ แล้วก็อันนี้เลยก็จะเป็นมุมนี้ ใหม่ก็จะวางพวกต้นไม้นะคะ แล้วก็พวกเครื่องฟอกอากาศพัดลมอะไรต่างๆเนาะ ใหม่อยากให้แบบว่าเราตื่นมาตอนเช้าแล้วเราก็เออได้เห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ทีวีนี่ก็คือน้อยครั้งที่ใหม่จะได้ดูนะคะ ส่วนใหญ่มันก็ดูโน้ตบุ๊กดูในโทรศัพท์มือถือนะ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศอันนี้นะคะ ใหม่ซื้อมาจากของ Xiaomi นะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ พัดลมก็ของ Xiaomi เหมือนกัน ตัวนี้ใหม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเขามีระบบ Wi-Fi เวลาเปิดปิดเนี่ย เราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้เลยนะคะ ใครที่มีน้องหมาอย่างใหม่อย่างเงี้ย บางทีเราไม่อยากเปิดพัดลมไว้นานๆ เราก็สั่งปิด แล้วพอนั่นเราเว้นช่วงไปเราก็ค่อยสั่งเปิด อันนี้คือแนะนำ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็คือแบบใหม่ชอบงานของ Xiaomi นะ ใหม่ว่ามันมีความแบบเรียบหรู แต่ว่ามันก็ยังดูดีอยู่อะ ถึงราคา และราคามันก็ไม่แพงด้วย อันนี้แนะนำเลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นมุมโปรดของใหม่เลยที่ใหม่ต้องมานั่งทุกวันแล้วยิ่งวันหยุดใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นานมากๆเลยนะคะ มันเป็นมุมที่แบบว่าใหม่รู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลายดีนะคะ เรามาเริ่มจากโซฟาตัวนี้เลยใหม่สั่งมาจากใน Shopee นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยนิดๆมันแบบดีมากๆเลยมันคุ้มค่าราคามากๆแล้วโทนสีคือมัน match กับห้องของใหม่ด้วยนะคะ โซฟาอันนี้สามารถแบบปรับระดับได้ด้วยนะ ต่อมานะคะก็เป็นโต๊ะนะคะที่วางพวกโน้ตบุ๊กวาง iPad ของใหม่อันนี้โต๊ะอันนี้ก็ดีนะคะ ก็คุ้มราคาอยู่สั่งมาจากใน Shopee เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถแบบปรับตรง เอ่อชั้นวางได้ว่าเราจะแบบมองระดับไหนอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็อันถัดมานะคะก็จะเป็นแบบโคมไฟอันนี้เนาะเป็นเชิงเทียนเนาะใหม่ซื้อจาก IKEA เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นผ้ารองนะคะ ก็จาก IKEA เช่นเดิมนะคะ อยู่ที่ประมาณราคาร้อยนิดๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใหม่อ่ะคือไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน เพราะว่าใหม่อ่ะเอาไปแบบถ่ายรูปเป็น prop เป็นอะไรเงี้ยก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ปากกาอันนี้ใหม่แนะนำเลยนะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจ มันไม่ใช่ของ Apple นะ มันเป็นของยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละใหม่สั่งมาจากใน Lazada นะคะ อันนี้มันก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท คือมันใช้งานง่ายมากใหม่เอาไว้แบบเวลาวาดรูปในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาการแบบ crop เส้นของรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าการที่เราไปใช้นิ้วของเราเนาะแล้วก็กรอบรูปอันนี้นะคะ ซื้อมาจากใน IKEA เหมือนกันราคาอยู่ที่ประมาณสิบกว่าบาทยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็คือราคาไม่แพงรูปใหม่ก็ตัดแปะปริ้นมาจากในอินเทอร์เน็ตเองนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ใหม่จะทำเป็นแบบว่าเป็นโซนแบบห้องฉากกั้นเอาไว้เพื่อจะแบบเป็นห้องแต่งตัวของเราเดี๋ยวเราไปดูห้องแต่งตัวของใหม่กันดีกว่า ก็จะเป็นแค่นี้เรียบง่ายนะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ใหม่แบบบิวสุดเลยนะ ในเรื่องของ built-in นะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาบอกในคลิปต่อไปนะคะ ว่าใหม่ทำบ้านแต่งบ้านอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบบิวแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เป็นโทนสีแบบเทาฟ้าอ่อนอะไรอย่างเงี้ยผสมกันเนาะ ใหม่ก็จะแบ่งแบบเห็นเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบครึ่งๆอย่างเงี้ย ก็คือฝั่งเนี้ยของใหม่ฝั่งเนี้ยของพี่ทีนะคะ เราจะแบ่งกันแบบนี้ แต่คือตู้มันสามารถเชื่อมกันได้นั่นแหละ เพราะว่าบางทีของใหม่ก็แอบเกินไป อันนี้ก็จะเป็นของพี่ทีนะคะ แล้วก็ชั้นด้านในก็จะเป็นพวกชุดชั้นในถุงเท้าต่างๆเนาะ ก็ไว้มุมนี้ แต่อยากบอกว่าตอนนี้ <laughs> มันไม่พอแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือของใหม่เอง มันไม่พอจริงๆ คือตู้มันดูเล็กไปเลย <laughs> เนี่ยมันไม่พอแล้วมันไม่มีที่จะไปแขวนใหม่ก็เอามาวางพับๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าให้มันแบบหยิบได้ง่ายนะคะ ด้านบนนะคะของใหม่เนาะ ใหม่อาจจะไม่ได้เปิดให้ดู เพราะว่ามันก็จะมีพวกที่นอนผ้า ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว หมอนต่างๆ แล้วก็เป็นพวกเสื้อโค้ท เสื้อกันหนาวนะคะ ใหม่ก็จะเก็บไว้อันนี้เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นกระจกนะคะ เดี๋ยว <laughs> มันไม่โฟกัส อ่ะ มันก็เป็นกระจกที่แบบว่าใหม่แบบสั่งช่างทำแบบเต็มตัวเลย เพราะว่าเราจะได้สำรวจดูตัวเอง ความพร้อมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปด้วยแหละ หลักๆก็คือถ่ายรูปนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ room tour ห้องนอนของใหม่นะคะ ใหม่ก็หวังว่าจะเกิดเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ในการแบบไปแต่งห้องกันนะคะ ใครที่อยากรู้พิกัดร้านนะคะ ราคาร้านเดี๋ยวใหม่จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ทั้งหมดใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถพูดคุยแนะนำติชมกับใหม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่สำหรับวันนี้ใหม่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Baby girl, her name is Paris, wanna take me out to Paris. I'ma have to ask my parents, guess I could go to Paris, it's a date. I guess that I could fall for you. The lights and the fame, I don't.